ครับ สวัสดีครับ ผมสขป้อนะครับ วันนี้จะมาต่อกันเรื่อง สามสิบ เคล็ดลับความสำเร็จนะครับ หัวข้อที่สี่ ความปรารถนาเป็นสิ่งดีนะครับ ความปรารถนาเป็นสิ่งดีหมายถึงยังไง ก็คือธรรมชาติของคนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือว่าพืชพันธุ์ธรรมชาติครับ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนต้องการการเติบโตและการอยากเป็นที่ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เป็นธรรมชาติของมัน ตราบใดที่ความปรารถนาของเราหรือความอยากได้อยากมีของเราเนี่ย มันไปสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เช่นเราปรารถนาอยากจะช่วยเหลือผู้คนให้มากขึ้น ปรารถนาอยากจะมีความสุข อยากจะช่วยให้ผู้คนมีความสุขมากขึ้น ปรารถนาอยากจะแก้ไขปัญหาให้ผู้คนนะครับ อันนี้ล้วนเป็นสิ่งดีทั้งหมด หรือเราปรารถนาอยากจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อสิ่งที่เราจะ เพื่อสิ่งที่เราจะเป็นนั้นๆ จะไปช่วยผู้คนได้ต่อไป อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องดี เพราะนั้นความปรารถนาหรือความอยากได้อยากเป็น ที่มันดีและสร้างประโยชน์กับผู้คนเป็นเรื่องดีครับ เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเติบโต มีสิทธิ์ที่จะอยากได้อยากมี เพื่อให้สังคมและผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ความปรารถนาเป็นสิ่งดีครับ ขอบคุณครับ